กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพรักทุกท่าน และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ หนู ชื่อไนท์ไนท์นะคะ เอ่อมาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม และมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ Bangkok University หนูจบคณะศึกษาศาสตร์บริหารการศึกษานะคะ วันนี้หนูมีข่าวจาก ทั้ง แวดวงบันเทิง แวดวงการแพทย์และแวดวงที่อยู่ใน ต่าง เออหนู ในในประเทศไทยนี่แหละค่ะ หนูจะบอกว่าเมื่อวานต่อจากเมื่อวาน เมื่อวานสายการบินไทย งดเที่ยวบิน วันนี้สายการบิน Bangkok Airlines งดเที่ยวบินอีก แม่ฮ่องสอน สิบห้า มีนาจนถึง ยี่สิบ เมษา บี เค เค แอล พี ที กรุงเทพพักผ่อน ห้ามให้เที่ยวบินอีก เราจะเที่ยวที่ไหนดีนอกจากวัดพระแก้ว นั่งรถทัวร์หรือรถไฟรถไฟฟ้า มีแค่นี้ แล้วก็รถเมล์สายสามสี่แล้วสายสามเก้า แล้วก็สายแปดมรณา ชลวิศาคิดว่าการที่เรามีการที่เที่ยวน้อยเนี่ย มันลดราคามินิตในการท่องเที่ยวของมัคคุเทศก์อย่างยั่งยืนนะคะ หนูเรียนในการท่องเที่ยวและโรงแรมมาหนูขออธิบายก่อน การบินเนี่ยมันมีหลายประเทศ หนึ่ง บางกอกแอร์เวย์ สอง การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า สาม แอร์เอเชีย สี่ นกแอร์ แอร์เอเชียเนี่ยเป็นพื้นหลักของการบินและการท่องเที่ยวเลย แอร์เอเชียแล้วก็นกแอร์เนี่ยมันเป็นพื้นหลักแล้วมันบินต่างประเทศและในประเทศนะคะ บางกอกแอร์เวย์ที่ถูกยุบไปนี่ มันก็ไม่เหลือแล้ว มันก็เหลือแต่แอร์เอเชียกับนกแอร์ สี่ต่างประเทศก็เหลือคิวต้าแอร์ไลน์กับคาเท่แปซิฟิก คือไปได้รอบโลก แล้วก็จะเป็น เอ่อสายการบินสายการบิน อีวาแอร์ มันจะมีไม่กี่สายการบินที่สามารถเดินทางไปยุโรปและต่างประเทศ ต่างประเทศในเอเชียก็ไปสายการบินแอร์เอเชีย แล้วก็คิวต้าแอร์ไลน์และคาเท่แปซิฟิก มีไม่กี่ ประเทศ แล้วก็นอร์เวย์ แอร์ไลน์นะคะ ชลวิศาคิดว่าการท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่ดี เราไปเปิดหูเปิดตาและ Survivor อย่างเช่นไปลอนดอนเนี่ย ไปสายการบินคาเท่แปซิฟิกหรือ สายการบินคิวต้าแอร์ไลน์นอนยาวเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงประเทศยุโรปหรือลอนดอน ไปเยอรมนี นานอีกคาเท่แปซิฟิกเหมือนเดิม หรือคิวต้าแอร์ไลน์ เราจะดูรันเวย์ได้ยังไง ทีนี้เขาจะมีหน้าจอให้ดูรันเวย์ ทีนี้เรานอนเริ่ม เริ่มเครียด ถ้าเกิดความ ไปเที่ยวเนี่ย มันต้องมีฟังเพลงนู่นนั่นนี่ เขาเลยตีตั๋วนอน business class very very วี ไอ พี very very วี ไอ พี business class very very วี ไอ พี business class very very business class business class economy class ทุกอย่างในการบินเนี่ย มันอยู่ในเครื่องบินทั้งนั้นเลย และต้องมีแอร์โฮสเตสมา coffee or tea coffee or tea อยู่ตลอดเวลาแล้วก็เวลาเสิร์ฟอาหาร แล้วก็เวลาสาธิตบนเครื่องบิน กรุณาสนใจหน่อย ถ้าสนใจนิดนึงก็เข้าใจ นะคะ การสวัสดีผายมือออก แล้วบอกว่า ไม่ทราบว่าทานอะไรคะ เนื้อปลาหมูก็ว่ากันไป Orange juice apple juice tea coffee เนี่ยแอร์โฮสเตสทำอย่างนี้ทุกวัน บางคนก็ชงกาแฟ บางคนก็อยู่ตรงห้องน้ำ บางคนก็นั่งกันไป Lady and gentlemen กันไป ผู้โดยสารโปรดทราบ ถ้าผู้โดยสารที่จะไปนู่นนั่นนี่ แล้วทุกคนก็ต้อง อย่างเช่นหนูเป็นลูกทัวร์ หนูก็ต้องดูแลลูกทัวร์ น้องหนูเป็นแอร์โฮสเตสก็ต้องดูแล ลูกทัวร์ในบนเครื่องบิน ให้เขามีความสุข ให้เขามี อิสระในการใช้ชีวิตบนเครื่องบิน อย่างมีความสุขและปลอดภัยและ safety เป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยใช้โควต้าทั้งหมดพันโควต้าก็คือสอบ TOEIC สอบ TOEFL ได้หนึ่งพันคะแนน หนูสอบ TOEIC ได้แค่ ห้าร้อยคะแนน หนูยังเป็นครูได้แค่แป๊บเดียวเอง แล้วก็ยุทำยูทูบเบอร์แค่นั้นเอง และอาจารย์คิดอย่างไรคะในการทำแอร์โฮสเตส อาจารย์ช่วย ชี้แนะชลวิศาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ข่าวบันเทิงแวดวงการแพทย์มาแล้วค่ะ ชลวิศาแกะเกามาเรียบร้อยแล้ว แพทย์ ชลวิศาบอกตรงๆเลยนะ มันไม่แฟร์กับชลวิศาเลย เพราะชลวิศาเป็นครู อ่ะ ครูจรรยาบรรณวิชาชีพครู ครูกับผู้ปกครองไม่สามารถรักกันได้ ครูกับศิษย์ไม่สามารถรักกันได้ ศิษย์กับครูไม่สามารถรักกันได้ จรรยาบรรณใน วิชาชีพครูหนึ่งครู ต้อง มีบุคลิกภาพที่ดีเยี่ยม เอกลักษณ์อัตลักษณ์ต้องอยู่ใน ที่โรงเรียนและ ถ้าผอ.ของโรงเรียนหรือครูใหญ่มาตรวจที่โรงเรียนหรือสพทมาตรวจหรือ เอส เอ อาร์ มาตรวจต้องอยู่ดีหรือเยี่ยมหรือ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป University จากโรงเรียนอื่นเนี่ยมาตรวจโรงเรียนเราเนี่ยต้องอยู่ในดีเยี่ยม ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ของ University หรือ School Management ของโรงเรียนเป็นฐาน โรงเรียนเป็นฐานเนี่ย หนูเอาแวดวงการบินมาหมดแล้วอันนั้นเป็น University ของที่หนูเรียนไว้ โรงเรียนเป็นฐานเนี่ยนึกถึง School Management การประชุม สกูล คุสภา กระทรวงศึกษาธิการ กรมทบวง อำเภอปลัดหรือเปล่าก็ไม่ใช่นึกถึงกระทรวงศึกษาธิการ คุสภาซา พี ดี ซี เอ Planning Doing Change Action นะคะ แล้วที่หนูทำบทเนี่ยขึ้นมาเนี่ย หนูทำเกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพแพทย์ แพทย์กับครูมันไม่แฟร์เลยครูต้องมีสอบวัดผลแต่แพทย์เข้าได้เลยโควต้าหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหิดล และก็มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ University หนูเรียนเอกชนมาโดยตลอด จนหนูจำได้ว่าการที่เราเป็น leadership เนี่ย เราต้องลงเรือลำเดียวกัน ถ้าลงเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ยเราต้องมีความสามัคคีกันเหมือนเราเรียนลูกเสือเนตรนารี มาตราหนึ่งสอง มาตราอุเบกษานะคะ การทำอาชีพแพทย์ต้องมีหนึ่ง แพทย์กับคนไข้ไม่สามารถรักกันได้อยู่แล้ว มันจะรักกันได้ยังไงนกในกรงทองไง อย่างหนูเนี่ยเพิ่งกลับมา แพทย์กับ กับคนไข้ไม่สามารถรักกันได้อยู่แล้ว มันจะรักกันได้ยังไงมันเกิดความรักไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาอะต้องรักษาคนไข้เขาไม่มีเวลามาจูจีหรอก ครูก็เหมือนกัน นี่นายดุนะหนูมาอบรมให้ ครูเนี่ย ต้องสอนนักเรียน ไม่ใช่ให้มา นักเรียนมาแตะต้องตัวครูเพราะอะไรไหมหนูเป็นผู้หญิงและนักเรียนเป็นนักเรียนชายเนี่ยหนูฟาดมาอีกคนละจูเนียร์อย่างเงี้ยลูก แผลเดียวคุณไอ้ก็ตีตีเพราะอะไร อบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี จงตั้งใจให้กลายเป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีให้มีความภาคภูมิใจแค่นี้คุณไอ้ ก็สอนให้ผู้ภาคภูมิใจแล้ว นะคะ อย่าทำ ทำแล้วมันไม่ดี เกิดความเสียหายของโรงเรียน เกิดความเสียหายขององค์กรแพทย์ และ hospital นะคะ อย่าทำ ความชั่วอย่าทำ ทำความดีทุกวัน วันนี้วันพระ ขอบคุณมากนะคะ อ่ะ เรามาร้องเพลงกันหน่อย ซีเรียสกันมาเยอะเพราะหนูภาคอยู่ภาคหนูมาไว สี่ด้าน จดจำกันไว้ สี่วาจานั้นสุภาพอ่อนหวานนะคะ อย่าทำ การปฏิบัติตนต้องทำให้เป็นคนดี คบคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาลพาไปหาผล คบคนชั่วหมองมัวอับตัวจน นะคะ อย่าทำ ถ้าอยากเป็นมหาเศรษฐีนู่น คิวฮิมตัน รัฐโอบามา เคยได้ยินรัฐโอบามาไหมที่อยู่สหรัฐอเมริกา นั่นแหละค่ะ คือรัฐโอบามา ควีนเอลิซาเบธ เรารวยถึงเขาไหม ก็ยังไม่มีความรวยและความถูกต้อง ความถูกต้องคืออะไร คิว แอนด์ เอ ของเมื่อวานนะคนไหนตอบให้ ไทยแลนด์ไง ไทยแลนด์ เก้าจุดศูนย์ สิบจุดศูนย์ ยุคทศวรรษของโดราเอมอน ออกมาทางเก๊ะ หนึ่ง Customer of the King สอง Customer of the Money Customer of the Money หมายถึง เงินคือพระเจ้า เดี๋ยวนี้เงินคือพระเจ้าหมดเข้าแบงค์เข้าธนาคาร ตืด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 โอ้รูดปืดรูดปืดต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 ืดรูดปืดไปตลาดก็รูดปืด หมดไปกับอะไร หมดไปการใช้มือถือ หมดไปกับการใช้โทรศัพท์แพงๆ หมดไปกับการใช้ครูไนท์ใช้เครื่องเดียวในการไลฟ์ ทุกคนอย่าทำเอาเงินทานข้าวอ่ะสิบบาทสิบห้าบาทเซเว่นอ่ะ ใส่น้ำปลาคลุกข้าวใส่น้ำพริกปลาป่นเนี่ยก็ยังดี คุณไนท์ใส่บาท สามสิบบาท ยี่สิบบาทอะ อย่างน้อยเราได้บุญครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งแม่ชีหน่อยหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งเด็กไว้หน่อยหนึ่งอย่างน้อยเราก็มีความสุขใจ นะคะ ที่หลังอย่าทำแบบนี้นะคะ ขอมาตักเตือนหน่อย ขอบคุณค่ะ